สร้างบุญไว้ที่ใจ พาเราไปในทุกที่ ทรัพย์อื่นถึงเรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตาย ทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวเขามารักเอาไป มีมากเป็นทุกข์ใจกลัวว่าใครจะแย่งชิง แต่บุญไม่มีหายเป็นหรือตายก็อยู่จริง ไม่มีการแย่งชิงเพราะความจริงนี่จะต้องสร้างเอง บุญจะต้องมีบารมีจะต้องสร้าง ความดีไม่มีซื้อขายอยากได้ต้องทำเอาเอง ความสวยไม่คงที่แต่ความดีนี่มันคงทน คนเราทำดีดีนี่ติดตัวทำชั่วชั่วนี่ติดตาม ตายไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้หรอก แม้แต่เงินในปากสัปเหร่อยังไม่ให้เรากลืน คิดดูโยม คิดขึ้นมาแล้วมันน่าขมขื่น ต้องนุ่งผ้าสองผืนวันเกิดวันตาย ล่อนจ้อนมาล่อนจ้อนไป ไม่มีใครเอาอะไรติดตัวไปได้หรอกโยม สิ่งที่จะนำติดตัวไปได้ก็คือบุญกับบาป สร้างบุญไว้ที่ใจ พาเราไปในทุกที่ ทรัพย์อื่นถึงเรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตาย ทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวเขามารักเอาไป มีมากเป็นทุกข์ใจกลัวว่าใครจะแย่งชิง แต่บุญไม่มีหายเป็นหรือตายก็อยู่จริง ไม่มีการแย่งชิงเพราะความจริงนี่จะต้องสร้างเอง บุญจะต้องมีบารมีจะต้องสร้าง ความดีไม่มีซื้อขายอยากได้ต้องทำเอาเอง ความสวยไม่คงที่แต่ความดีนี่มันคงทน คนเราทำดีดีนี่ติดตัวทำชั่วชั่วนี่ติดตาม ตายไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้หรอก แม้แต่เงินในปากสัปเหร่อยังไม่ให้เรากลืน คิดดูโยม คิดขึ้นมาแล้วมันน่าขมขื่น ต้องนุ่งผ้าสองผืนวันเกิดวันตาย ล่อนจ้อนมาล่อนจ้อนไป ไม่มีใครเอาอะไรติดตัวไปได้หรอกโยม สิ่งที่จะนำติดตัวไปได้ก็คือบุญกับบาป